วันนี้ที่เราจะวิเคราะห์ก็คือเรื่อง เอ่อ กฎหมายอาญาในความผิดข้อหาทอดทิ้งผู้ซึ่งพึ่งตนเองไม่ได้นะครับ ก็คำถามเริ่มจากคำถามนะครับคำถามมีอยู่ว่านางแก้วเนี่ยนะครับพยาบาลพิเศษรับเฝ้าไข้นะครับเด็กหญิงข้าวอายุห้าขวบซึ่งป่วยเป็นโรคปอดบวม ขณะที่เด็กหญิงข้าวหลับอยู่นั้นนะครับนางแก้วก็คิดว่าเออก็คนไข้หลับก็คงไม่เป็นไร ก็เลยออกไปติดต่อธุระที่นอกตึก โดยที่ไม่ได้บอกให้พยาบาลในทีมทราบ บังเอิญเด็กหญิงข้าวเนี่ยฮะเกิดภาวะชักจากไข้สูง นะครับ ถ้าเกิดผลผลจากที่เด็กหญิงข้าวเกิดภาวะชักเนี่ยนะครับมีอยู่สามกรณีในสามกรณีนี้นะครับ นางแก้วต้องรับผิดทางอาญาในฐานะใดถ้ากรณีที่หนึ่ง เด็กหญิงข้าวไม่ได้รับอันตรายใดๆเพราะว่าพยาบาลที่ตึกได้ช่วยเหลือไว้ได้ทันนะครับ กรณีที่สองเด็กหญิงข้าวช็อกหมดสติต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลเพิ่มอีกตั้งยี่อีกยี่สิบห้าวันนะครับ ถ้ากรณีที่สามเด็กหญิงข้าว ช็อกแล้วก็เสียชีวิต ทั้งสามกรณีนี้ผลแตกต่างกันอย่างไรเรามาดูกันนะครับ ในกรณีที่หนึ่ง ถามว่าเด็กหญิงข้าวไม่ได้รับอันตรายใดๆเลยผิดกฎหมายไหมครับ อาจารย์จะตอบว่าผิดนะครับเพราะว่าตามมาตราสามร้อยเจ็ดผู้ใดมีหน้าที่ตามกฎหมายหรือตามสัญญา ต้องดูแลผู้ซึ่งพึ่งตนเองไม่ได้ เพราะอายุ ความป่วยเจ็บ กายพิการหรือจิตพิการ แล้วก็ทอดทิ้งผู้ซึ่งพึ่งตนเองไม่ได้นั้นเสียโดยประการที่น่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ในมาตรานี้อาจารย์ขออธิบายนิดนึงนะครับ ผู้ใดที่จะผิดตามมาตรานี้ต้องมีหน้าที่ตามกฎหมายหรือตามสัญญาตามสัญญาในที่นี้อย่างเช่นตามสัญญาจ้างนะครับ ซึ่งในเคสนี้นี่พยาบาลเนี่ยเขารับจ้างนะครับเป็นสัญ เป็นเป็นเป็นพยาบาลที่รับจ้างเฝ้าไข้เด็กหญิงข้าวนะครับคือหมายถึงว่าเป็นพยาบาลพิเศษนะครับ รับค่าตอบแทนนอกนะครับก็คือถือว่ามีหน้าที่ตามสัญญาจ้าง ต้องดูแลผู้ซึ่งพึ่งตนไม่ได้เพราะอายุก็เด็กหญิงข้าวอายุยังน้อยอยู่เลยเขาก็ยังช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้เพราะอายุนะครับ จากสไลด์นี้นี่คำว่าอายุกับความป่วยเจ็บนี่ต้องเว้นวรรคนิดนึงนะครับคือคนละกรณี ถ้าเกิดว่าป่วยเจ็บเพราะอายุก็อย่างพึ่งตนเองไม่ได้เพราะอายุก็อย่างเช่นเด็ก คนชราอะไรเงี้ยพึ่งตนเองไม่ได้เพราะความป่วยเจ็บก็อาจจะเป็นคนไข้ทีนี้ของเด็กหญิงข้าวเนี่ย อาจจะพึ่งตนเองไม่ได้ทั้งอายุและก็ทั้งความเจ็บป่วยเพราะว่าเป็นโรคปอดบวมนะครับสรุปถ้าแม้นว่าไม่ได้รับอันตรายใดๆเด็กหญิงข้าวก็มีความเอ่อพยาบาลก็ยังมีความผิดนะครับเพราะว่า ในมาตราสามร้อยเจ็ดเนี่ยเอาแค่ว่าทอดทิ้ง แล้วก็โดยประการที่น่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตคือเกือบตายอ่ะ นะครับแต่ไม่ตายอย่างเงี้ยก็มีความผิดแล้วเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีการช่วยเหลือไว้ได้ทันก็ถือว่ามีความผิดตามมาตราสามร้อยเจ็ดแล้วนะครับ ต่อไปครับกรณีที่สองครับ ในกรณีที่สองคือเด็กหญิงข้าวเนี่ยเกิดอาการช็อกนะครับแล้วกลายเป็นว่าหมดสติ และต้องพักฟื้นเพิ่มเติมอีกยี่สิบห้าวันนะครับ มันมีมาตราสามร้อยแปดนะครับได้บัญญัติต่อมาบอกว่าถ้าการกระทำความผิดตามมาตราสามร้อยเจ็ดเป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งได้รับอันตรายสาหัสต้องระวังโทษตามมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ หมายความว่า ในมาตราสามร้อยเจ็ดนะครับถ้าไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย นะครับมีการช่วยเหลือไว้ได้ทันเอาแค่เกือบตายก็ผิดมาตราสามร้อยเจ็ดแต่ถ้าเกิดว่าการทอดทิ้งนั้นน่ะเป็นเหตุให้ ผู้ถูกทอดทิ้งคือเด็กหญิงข้าวเนี่ยได้รับอันตรายสาหัส ทีนี้ถามว่าเคสนี้เนี่ยต้องนอนพักฟื้นเพิ่มยี่สิบห้าวันเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายสาหัสหรือเปล่า ในมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ กฎหมายได้บัญญัติว่าอันตรายสาหัสในวงเล็บที่แปด นะครับคือมีอันตรายสาหัสเนี่ยมีหลายสาเหตุนะครับก็ อันตรายสาหัสในวงเล็บแปดบอกว่าป่วยเจ็บด้วยอาการทุกขเวทนาหรือจนประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่ายี่สิบวัน เคสเด็กหญิงข้าวนะครับที่ต้องพักฟื้นเพิ่มเติมอีกยี่สิบห้าวันเนี่ยก็ถือว่า ได้รับอันตรายสาหัสจากการที่ถูกพยาบาลทอดทิ้งแล้ว เพราะฉะนั้น นะครับ พยาบาลก็มีความผิดฐาน ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้เด็กหญิงข้าว ได้รับอันตรายสาหัส ตามมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ดวงเล็บแปดนะครับก็คือต้องรับโทษตามมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนั่นเอง นะครับ แล้วถ้าเกิดเสียชีวิตล่ะครับ ถ้าเด็กหญิงข้าว ช็อกและปรากฏว่าเสียชีวิต ในมาตราสามร้อยแปดนั้นเช่นกันนะครับเขาบอกว่าถ้าการกระทำความผิดตามมาตราสามร้อยเจ็ด เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย ต้องระวังโทษตามมาตราสองร้อยเก้าสิบ สรุปครับถ้าเด็กหญิงข้าว ถึงแก่ความตาย ต้องระวังโทษตามมาตราสองร้อยเก้าสิบ นะครับ เคสนี้ กรณีที่สามเด็กหญิงข้าวถูกทอดทิ้งแล้วเกิดอาการช็อกปรากฏว่าถึงแก่ความตายเพราะว่าไม่ได้มีใครเข้ามาดูแล ต้องระวังโทษตามมาตราสองร้อยเก้าสิบมาตราสองร้อยเก้าสิบเนี่ยพูดกันง่ายๆง่ายๆก็คือข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนานั่นเอง นะครับ มาตราสองร้อยเก้าสิบบอกว่าผู้ใดมิได้มีเจตนาฆ่า แต่ทำร้ายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย หมายความว่า ถ้าจะอธิบายตามมาตราสองร้อยเก้าสิบก็คือพยาบาลเนี่ยมีเจตนาทำร้ายนะครับคำว่าเจตนาทำร้ายหลายคนบอกเอ๊ะก็ก็พยาบาลไม่ได้ไปทำร้าย เด็กหญิงข้าวนะครับ การทำร้ายในที่นี้เป็นเจตนาแบบย่อมเล็งเห็นผลย่อมเล็งเห็นผลได้ว่า นะครับ การที่ทอดทิ้งไปนั้น พยาบาลเนี่ยย่อมเล็งเห็นได้ว่า ถ้าเด็กหญิงข้าว นะครับมีอาการผิดปกติซึ่งจะต้องเฝ้าระวังเนี่ยเกิดผิดปกติอะไรขึ้นมาเนี่ย นะครับอาจจะได้รับบาดเจ็บแก่กายหรือจิตใจได้ นะครับนั่นคือเจตนาทำร้ายร่างกายแต่ เป็นเจตนาแบบย่อมเล็งเห็นผลคือย่อมเล็งเห็นได้ว่า นะครับ ถ้าเราทิ้งไปตอนนี้ เด็กหญิงข้าวอาจจะเป็นอะไรก็ได้ นะครับเพราะว่าไม่มีคนดูแล ถือว่าเป็นเจตนาแบบย่อมเล็งเห็นผล และก็เป็นการกระทำแบบงดเว้นคือ มีหน้าที่ต้องทำแล้วไม่ทำคือทอดทิ้ง นะครับแต่ ผลเกิดมากกว่า ที่ตั้งใจ คือไม่นึกว่าจะตายแต่ก็ตายเพราะฉะนั้นถือว่า มีเพียงเจตนาทำร้ายแต่ผลเกิดมากกว่าที่คิดคือตาย นะครับหรือเกิดหนักกว่า ที่เจตนาถ้าอย่างนี้เราเรียกข้อหานี้ว่าฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีที่ถูกทอดทิ้งแล้วเสียชีวิตก็จำสั้นๆว่าถ้าถูกทอดทิ้งแล้วเสียชีวิต กฎหมายเนี่ยให้ลงโทษฐานความผิดข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ ดูแล้วก็ทบทวนแล้วก็เปิดมาตราเหล่านี้ประกอบไปด้วยนะครับก็พยายามทบทวน แล้วก็ ทำความเข้าใจนะครับก็จะ ไม่ยากนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ